FC กับช่องดั้ม ด่วน ซิ่งครับ วันนี้มาดูน้ำท่วมแม่น้ำ น้ำล้นตลิ่งแม่น้ำมูลครับ สะพานใหม่ สะพานใหม่นาหนองไผ่ครับ ดูตามน้ำนะครับผม ดู ท่วมครับ ท่วมนะครับ ดูครับ ดูน้ำล้นตลิ่ง มางวดก่อนนี้ตรงนั้นยังไม่ท่วมครับ ตรงนั้นยังไม่ท่วมครับ มาเที่ยวก่อน วันนี้ท่วมหมดแล้วครับ ท่วมหมดแล้ว ดู น้ำไหลแรงมาก โอ้ ฝนก็ตก น้ำก็เยอะ นะครับ ผู้บ่าวตกปลานะครับผม น้ำท่วมครับ น้ำท่วม <coughs> สุดสายตาครับ น้ำท่วมสุดสายตา น้ำไหลแรงมากนะครับผม โอ้ น้ำเยอะมากครับ น้ำเยอะมาก น้ำล้นตลิ่งครับ แม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูล ไหลมาจากโคราชนะครับ ก็ไหลไปนู่นท่าตูม ออกไปนู่นอุบลราชธานี ผ่านหลายจังหวัดครับ <coughs> นี่อยู่สะพานแม่น้ำมูล ข้ามระหว่างอำเภอชุมพลบุรีกับอำเภอท่าตูม น้ำไหลแรงมาก สายตาครับ ท่วมป่าเขา ท่วมมาแล้วครับ ท่วมป่า แล้วครับ ท่วมมาแล้ว ท่วมมาแล้ว ท่วมมาแล้วครับ ขอเรือดำน้ำด่วนเลยครับผม เดี๋ยวก็ปิดทางไปไม่ได้ครับ ต้องการเรือดำน้ำ เรือดำน้ำนะครับ สวยงามครับผม จวด กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม